โอ้ยกระเทือนกันหัวหน้าซุปเฮาตัว
นั่นว่าอยู่นั่น อีกเรียกอีหยังเนาะ จักใส่
เออเอิ้นเด็กหน่อยแล้วบ่ลืมเอิ้นเด็ก
โอ้ยเอาไปให้หมดแล้ว
บ่นั่นเด็กหน่อยนั่นเด็กเด็กหน่อยเฒ่านะ
นี่ไม่เท่าว่ะเอิ้นแล้ว
สามกัน
ของมันดีอย่างเงี้ย ของดี
กูนั่งว่าจะไปแล้ว ไปแล้ว
เพราะว่าป้าของดี
นั่งตีกันนะ ช่วงแยกกับจิ้มอยู่บ่
แจกของแล้ว
หันกับเนื้อย่างล่ะ
เอ้ย
กินกลางคืนแล้วก็บ่พอ สามโลกว่าพุ่นเนาะ
โอ้ย
นี่มันบ่กินเลยเนาะ
สามโลกว่าเช้ามาเอิ้นแม่มากินบัดนี้
กินบ่เบิดกับมื้ออื่นเช้ามาบ่อยากเลย
สามโลกว่าไปเอาอยู่แค่บ้านน่ะแล้วก็ซื้อหมูมาใส่อีกโลนึง ย่านบ่อิ่ม
ฉันว่าเหลือบ่มื้ออื่นเช้ามา
ย่านบ่อิ่ม
เป็นบ่แซ่บมันนี้
ขอเบอร์
เบิดพันกว่าแต่ละเทียเบิดพันกว่าพุ่นเด้สิก็ซื้อเหล้าซื้อ ยามใดเพิ่นมาสิเฮ็ดแม่น้อยจังเที่ยเพิ่นจัดใหญ่โลดตัวกินยามใด
ไฟสรุปเนี่ย
ลูกเนาะไฟพึ่งนั่น
เดี๋ยว เดี๋ยว ลงทะเบียนซิมมีเพิ่นใหม่เลย
ไม่ยัง
ปิดซิมเข้าเป็น
บ่
แม่น มันเป็นน้ำซิมทูมุก แม่น เอาวันลูกพ่อยเพิ่นเลย
เฮ็ดบ้านได้ได้บ่
ก็ได้
เนี่ย
เอาเราเฮ็ดที่ไหนเรา กินฟรีเนาะ
เดี๋ยวเราซื้อบ่
บ่ฟรียังไง
เพราะว่าอยู่เดี๋ยวมันกลับมาเป็นอีก
บอก
เอ้า ที่เกียบบ่เป็นหรอจังได๋มันก็บ่ติด เกียบมันบ่ติดกัน ติดกันจังได๋
เฮ้ย เอาไปเฮ็ดงาน
ไอ้ช่วง น่ะลองเอาชุดนั้นไปกินนั่น
ยัง
ขนมปังไหม
สีเขียว
ขนมปังที่นิ่มกูกัน
ไป
ที่น้ำตาลนะไหม
นี่
เออเออลองลองมึงจักอันดู
มาแล้วมาแล้ว
อันนี้เป็นจังได
ดูเราเคี่ยวออกด้วยเอาใส่จานที่ไว้ก็ได้
อันนี้มันแข็งบ่
เออลองลองเบิ้งลองเบิ้ง
เอาไก่ไปใส่
ไปอิ่มแล้ว
เฮ้ยอย่าว่า กินหมูสามตอนกัน
ใส่ร้ายบ่ล่ะ
อ่ะคือกันใส่คือกันลองเบิ้งอะไรตัวอันนึงอ่ะแกะแล้วแหมมีมีอันแกะอยู่นี่แหมนี่นี่นี่ ลองเบิ้งอะไรตัว
เส้นอีหยังนี่จิ๋ว
เสียนี่อย่างรู้คือเสียไหนนี่
มาม่าก็บ่แม่น
จักรยานมันจะขับที่ไหน
น้ำจิ้มแยกกันบ่นี่
แยกก็แยกเกลือ
แยกแยก หน้าปักป้า
โอ้ยเฮ็ด
ว่าเสียปักป้าเหรอ
ถอดเลย
ไปไปไป
ถอด
ไป
เงี้ยออก
ไข่มุกเดี๋ยวขี่จักรยานกันนะลูก
ตัวเออเอาไปไว้
สองร้อยสิบบาทถูก
เออได้
ไข่มุกพี่ว่าแล้ว
จักรยานมาขี่อีกแล้ว
อิ่มแล้ว
เอากินไม่หมดล่ะ
ไม่อยากมากิน ไม่เอาไม่ได้
เอาจักรยานทำไมไม่ดูทีวีจะขี่ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโดนของ เอาไปเก็บ พูดไม่รู้เรื่องไข่มุกเนี่ย
มันมีรายละเอียด เขาเปลี่ยนอะไร
ให้ครบเสร็จนะ
ทำไมมันจับเทไม่ได้อ่ะ
นี่เดี๋ยวตีนไป
เปื่อยแล้วบ่
ไม่โดด
ยังได้เปื่อยๆไหม
ไม่เปื่อย
อะไร เอาไปจอด
อ้วน
ไม่มีที่นี่นะสิ
สองร้อยสิบบาท
นี่บ่
แม่น
ได้ยินเหมือนเดิมได้ยินว่า
เอาน้ำแข็งค่ะบัด
แสดงว่าไม่ได้ยิน เมื่อกี้พูดอะไร เพราะว่าบ่ได้ให้เด้
แดดค่ะ
อยู่นี่กูมีเนี่ย
โอนไหมจิ๋ว
ไม่ไม่
มันดำ
อืม
ลวกเอา
ไม่ไม่ใช่
ลวกเอา
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
เออ
กระเป๋าใส่ถุงฉี่ไปกระเป๋า
ใส่จิ๋วมีนี่มาปะเจเป็นปะ
ได้ได้เลย
อ่อนบอล
เอารถออกกันนะเด็กเจียวก็ว่าเอารถของเจียวออกไฟแดงไฟแดงไฟแดง
เนี่ย
เอ้าลืม นี่เดี๋ยวตีนไก่เนี่ยจะโดดอันนี้
เอาเก็บบัตรเอาคนละใบ
มันหน้าพ่อ
แอนไม่ต้องมีก็ได้
นี่ใครยกไปนอนตัว
โอ้มันนี่เสียส่งไม่พอ
แล้วกินกันนี่แล้วเดี๋ยวเล็กโต
เอาตัวนึงตัวใหญ่เติม
เดียวน่ะ ใส่สองชิ้นใส่ชิ้นเดียว
นี่รออย่าง
เราก็
เรา
ไปเพิ่นจะขวกันไปแบบ
อันนั้นเถอะโอเค
ผ่าตอน
อยู่แล้วกัน พัวผ่าทองซื้อเนาะ ผ่าทองซื้อมันบ่
เออที่เก้าละร้านนี้อะไรปลานี่นะ
อย่างปลาคอ
เออปลา
เฮ็ดหยังมันนี่ปลาคอ
ไม่ก็จะมาแกงไม่ยังไป ไปเฮ็ดสมหัวก็
อืม ไม่ อืม
ตรงที่โยกอะโยกอะ ใช่เลย มาได้ รู้แล้วเข้ามาเลย ทุกพูด ได้ไก่ ด้วย เธอตรงนี้ด้วยนะ เธอสแกนมือนะจ๊ะอย่าแอน
ป้าป้าป้า
ไม่ไม่รู้รู้แล้ว
นี่ผมพักมา
โอ้ ไปเปล่า เธอสแกน เร็ว เอ๊ะสแกนมือ
มากิน
และเห็นที่อยู่นะ แอนรัดหน้าไม่ได้นะ
อะไร
แอน
ก็ไปเอาให้
กินอะไร
ฮะ
ถ้าแกไม่สแกนอ่ะ
ว่าหมูบ่กิน
แกอยากกินอะไรกินมาม่าเลย
เฮ้อ ไม่
ไม่อยากกินกุ้ง
เนี่ยมือพ่อเพื่อนนะ มันมาแก้ให้
จะกินน้ำเนี่ย
แล้วให้มันเย็นก่อน โอ้
ใหญ่
น้ำใส่อีกบ่
แกนด้วยนะ แกนแล้วไง
เอาไม่ต้องสวดขึ้นไปรู้เถอะวะ
กินอีกแล้ว
กินตะปู
กินอีกแล้ว
กระเป๋า
ไข่มุกชอบกินแต่อันเนี้ย
เออขวดมื้อเช้าอยู่ไส
กินหมดแล้ว
ทำไมอ่ะ เขากิน
อะไรคะ
เขาไงบ้านเขาไง เขาไง
โอ้หอนหอนแกบ่ได้เดี๋ยว
แล้วมาตอนเรากินน้ำก่อน
ให้มันเย็นก่อน
มดมือวันนี้เลยเพิ่นเลยเพิ่นเลย
ไอ้จิ้วก็เห็นหรอวะ
แตะหมูหวาน
ว่าเราห่วงว่าทำไมคุณต้องมีไวรัสด้วย
แตะหมูหวาน
สแกนไม่ได้นะจ๊ะ สแกนไม่ได้นะจ๊ะ
มีวิธีเดียว
ของไข่มุกล่ะ อยู่ในรถ ไม่เห็นมีเลย
โหลดตัวสแกนมาได้หรอ
โหลดแล้ว สามตัว
ที่พี่ยกล้อเห็นไหม
แกงลาดเพิ่นน่ะ มันสแกนทุกตัว บัดนี้พอจะเฮ็ดตาม YouTube บ่เฮ็ดบ่ได้ มันเด้งออกเด้งออก
แอนมาสแกน
บัวยังไงคุณไปใส่เนี่ย หัวหน้าหน้าก้อน
นี่ไงใช้อันนี้ก็ได้ ไข่มุก อะไร
ชิตาชิตากินเหรอบ่ชิตา
กีตาร์กินหมูท้ากับไข่มุกแล้วเหรอ
แอนก็บ่กิน
มากิน
กินด้วย
แอนบ่กินบ่แอน
เล่นไปเลยเล่นเล่นขายเค้กนะ เอาเอาพี่จะเป็นแม่ค้า หนูจะมาวาดรูปที่ร้านวาดรูปนะ เอาวาดรูป แอนไม่เอาไว้วาดรูป พี่จะสแกนเงินสแกนเงินนะไม่ใช่เงินเงินต้องไป พี่จะใช้อันนี้ ไข่มุกไปเอาเงินอยู่รถ
อืม
เอาเงินให้พี่ให้
ยังติดแขววะ
หัวกุ้ง
หน่อยเอาเงินให้พี่หน่อยอยู่รถอ่ะ
หัวกุ้งหัวกุ้ง
ถ้าของถ้าของอะไรหล่นแอนก็เก็บให้หนู ไม่มีก็ใช้ไปมา เอารถจอดไว้ตรงไหนเอาให้แล้วเนี่ย ก็จอดไว้ตรงนี้
บ่อยเข้าไปดูทีวีในบ้าน ไม่ขี่เล่น
ไม่จะสนุกเลย
นั่นกุ้งนั่นกุ้งแม่แก
ไม่ร้อนเลย ว้าว โอ้ จะได้ซื้อไหมเนี่ย เดี๋ยว พี่ขอเค้กนะ ต่อแถวก่อน ไม่ยังไม่เปิดร้านเลย
เส้นนี้เขามาหากิน
ไปวันนี้ไปสแกนบัตรก่อน ต้องสแกนบัตรก่อน
อืมกินยัง
พื้นที่จัดเก็บเหลือน้อย
เตรียมของตัวเองยังจ๊ะ เตรียมแล้ว คุณเตรียมยังคะ
คลิปหลาย
จ้า
ไม่รู้ของ
เตรียมไม่จำไง พี่ก็เตรียมแล้วจ้า ของฉันเป็นห้าสิบบาท เค้กวันละหนึ่งบาทจ้า อันนี้ก็คือเค้กของหนูเนี่ย
ฮะ
อันนี้พี่มาต่อแถวข้างหน้าก่อนจ้า มาก่อน ไม่
อุโด
จะเอา
ถึงมืออุโดแล้วบ่ ถึงมืออุโดแล้วบ่
นี่จ้า
สี่สิบบาทบ่ สิไปใส่
แล้วจ้ะเกือบหมดเลย
สิไปใส่ มันน่าโคกมาลำบ่ ไปหาผู้สาว เออ
กี่
มาแล้วแมวกุ้ง
เสื่องเป็นเหรออยู่นี่
เอากุ้งอีก
ยังไงกุ้งนะ
เราบ่ได้บ่ได้โอกาสจอย
ฮะ ทองบ่บ่
ได้ขวดนึงเลย
บ่มีแบ่งซาวให้กิน
ก็บาท
เยอะ ผู้คนนั่งคู่มันก็นั่งคู่ว่าสั่นปฏิคู่อะไร เฮ็ดบ่ได้ผู้เสียคืนพนะพนะอุตส่าห์หวังดี ทำวันนี้ทำเต็มที่ทำให้ดีที่สุด
เท่ากัน
อ่าเฮ็ดไปบ่เป็นหยัง
สาหร่าย
ลุงสื่อ
ไข่มุกไข่มุกมันเท่ากันอยู่นี่
ไอ้จุ๊บกด
นะ
สีแดง อะไรมาสักทีแล้ว
แต่ไปอยู่ข้างหน้า
ไอ้ตกลงไอ้ยังตกลง
โอ้โห
กดเลย
ตามตูดแม่เลย